Senate Podcast รู้ทันทุกข้อกฎหมาย ทุกประเด็นร้อนกับรายการ Law Talk กับสว.
สวัสดีท่านผู้ฟังนะคะ วันนี้จะมาพูดคุยกันในเรื่องของการพัฒนาระบบและโครงสร้างการบริหารจัดการการศึกษาของกองทัพค่ะ จะเริ่มจากเมื่อไหร่ก็ตามที่เราพูดถึงคำว่าการศึกษา ก็คงจะหนีไม่พ้นในเรื่องของหลักสูตรการศึกษาในเรื่องของผู้สอน ผู้เรียน รวมถึงเรื่องของการบริหารจัดการการศึกษา ซึ่งการศึกษาของกองทัพก็เช่นกันค่ะ แต่ว่าคำว่ากองทัพในที่นี้เนี่ยนอกจากจะหมายถึงกองทัพบก กองทัพเรือ กองทัพอากาศแล้ว ยังมีในส่วนของกองบัญชาการกองทัพไทยด้วยนะคะสำหรับประเด็นที่ว่าในปัจจุบันนี้รูปแบบการบริหารจัดการการศึกษา และก็หลักสูตรการศึกษาของกองทัพเป็นอย่างไรนั้น จะขออนุญาตแบ่งเป็น2ส่วนนะคะ ส่วนแรกก็คือการบริหารจัดการการศึกษา ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยค่ะ แต่ละเหล่าทัพต่างก็มีการจัดการศึกษาที่เป็นเอกลักษณ์เป็นอัตลักษณ์เฉพาะของตนอันนี้เนื่องมาจากภารกิจและบทบาทหน้าที่ที่แตกต่างกันไปนะคะ ยกตัวอย่างเช่น กองทัพบกก็จะมีภารกิจด้านความมั่นคงทางบกเป็นหลัก ส่วนกองทัพเรือก็จะมีภารกิจด้านความมั่นคงทางน้ำทางทะเลเป็นหลัก กองทัพอากาศก็เช่นกันค่ะ มีภารกิจด้านความมั่นคงทางอากาศเป็นหลัก รวมทั้งแต่ละเหล่าทัพเนี่ยค่ะ ก็ยังมีความแตกต่างทางโครงสร้างสายการบังคับบัญชาของหน่วยงานด้านการศึกษาด้วย ด้วยปัจจัยด้วยเหตุต่างๆเหล่านี้เนี่ยจึงทำให้แต่ละเหล่าทัพรวมถึงกองบัญชาการกองทัพไทยอะค่ะ มีนโยบายแล้วก็มีการบริหารจัดการการศึกษาที่มีคุณลักษณะแตกต่างกัน แล้วก็มีการดำเนินการแยกส่วนกันอย่างชัดเจน ในส่วนของหลักสูตรการศึกษาของกองทัพนะคะ ในเบื้องต้นก็ขออนุญาตเรียนเป็นข้อมูลก่อนว่าโครงสร้างหลักสูตรการศึกษาของกองทัพเนี่ยแบ่งออกเป็น4ระดับด้วยกัน ได้แก่ระดับหลักสูตรแรกเข้า ซึ่งเป็นหลักสูตรเริ่มต้นของการเข้ารับการศึกษาในเหล่าทัพนะคะถัดมาก็จะเป็นหลักสูตรระดับยุทธวิธี ระดับยุทธการ และต่อด้วยระดับยุทธศาสตร์ ซึ่งเป็นระดับสูงสุด แต่ถึงแม้ว่าโครงสร้างหลักสูตรของแต่ละเหล่าทัพเนี่ยจะแบ่งเป็น4ระดับเหมือนกันหมด แต่ว่าการเทียบเคียงของระดับหลักสูตร แล้วก็สมรรถนะที่พึงประสงค์ของผู้สำเร็จการศึกษาของแต่ละเหล่าทัพอะค่ะ ก็ยังมีความแตกต่างกันอยู่ ยกตัวอย่างเช่น คือถ้าเป็นทหารเรือแล้วต้องการที่จะเข้าเรียนในโรงเรียนเสนาธิการทหารเรือเนี่ยค่ะกำหนดไว้เพียงว่าผ่านการอบรมหลักสูตรนายทหารเรือชั้นต้นเพียงหลักสูตรเดียวก็สามารถเข้าเรียนในโรงเรียนเสนาธิการทหารเรือได้ ในขณะที่ถ้าเป็นกองทัพบกหรือเป็นทหารบกจะเข้าเรียนในโรงเรียนเสนาธิการทหาร จะต้องผ่านการฝึกอบรมถึง2หลักสูตรด้วยกัน อันนี้ก็เป็นความแตกต่างที่เป็นนัยสำคัญอีกประการหนึ่งนะคะ รวมทั้งองค์ประกอบหรือองค์ความรู้ด้านต่างๆ โดยเฉพาะด้านความมั่นคงทางทหารและการทหาร แต่ละเหล่าทัพเองเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการบูรณาการร่วมกันอย่างเพียงพอและที่สำคัญก็คือกองทัพในปัจจุบันยังไม่ได้มีแผนการพัฒนาหลักสูตรที่ชัดเจน แล้วก็รวมถึงการยังไม่ได้มีการกำหนดกรอบทิศทางเป้าหมายร่วมในการวางแผนหลักสูตรเพื่อให้กำลังพลเข้ารับการศึกษา ดังนั้นประเด็นต่างๆเหล่านี้เรื่องความเป็นอัตลักษณ์เรื่องความแตกต่างล้วนส่งผลกระทบกับการจัดการศึกษาของกองทัพทั้งสิ้นเลยค่ะแต่นี้มาดูว่าความแตกต่างต่างๆเหล่านี้มันทำให้เกิดปัญหาอะไรกับการจัดการศึกษาของกองทัพบ้างก็จะขออนุญาตแยกเป็นว่าโดยที่แต่ละเหล่าทัพเนี่ยค่ะถึงแม้ว่าจะแยกเป็นเหล่าทัพที่ชัดเจนรวมถึงกองบัญชาการกองทัพไทยดังที่กล่าวไปแล้วนะคะแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยแต่ละเหล่าทัพจะต้องมีการทำงานร่วมกันไม่ว่าในการฝึกร่วมการอำนวยยุทธร่วมหรืออะไรก็แล้วแต่ ดังนั้นการบริหารจัดการการศึกษาที่แยกส่วนกันอย่างชัดเจนตามอัตลักษณ์หรือว่าตามภารกิจบทบาทหน้าที่อย่างที่กล่าวไปแล้วนะคะย่อมทำให้เกิดความไม่ชัดเจนว่าในการบริหารจัดการการศึกษาร่วมกันนั้นหน่วยงานใดจะมีหน้าที่ในการกำหนดนโยบายแล้วหน่วยงานใดมีหน้าที่รับผิดชอบในเรื่องการศึกษาของทุกหลักสูตรของกองทัพทั้งนี้ทั้งนั้นก็ส่งผลให้การศึกษาของกองทัพในภาพรวมขอเน้นคำว่าในภาพรวมนะคะยังขาดการวางกรอบแล้วก็การกำหนดแนวทางปฏิบัติและการกำหนดเป้าหมายร่วมกันนอกจากนั้นแล้วเนี่ยความแตกต่างในประเด็นของหลักสูตรการศึกษาดังที่กล่าวมาแล้วก็ยังส่งผลกระทบต่อการวางแผนร่วมการประสานงานการอำนวยการยุทธร่วมการปฏิบัติการร่วมระหว่างเหล่าทัพโดยเฉพาะอย่างยิ่งการรับมือกับภัยคุกคามรูปแบบใหม่ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตสำหรับที่ผ่านมาในการศึกษาของคณะกรรมาธิการการทหารและความมั่นคงของรัฐวุฒิสภาก็ได้มีข้อเสนอแนะในประเด็นต่างๆดังที่กล่าวมาแล้วเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาและก็พัฒนาการศึกษาของกองทัพก็จะแบ่งออกเป็น3ประเด็นด้วยกันนะคะประเด็นแรกก็คือเป็นเรื่องของแนวทางการพัฒนาระบบและโครงสร้างการบริหารจัดการการศึกษาของกองทัพส่วนประเด็นที่2จะเป็นเรื่องของแนวทางการพัฒนาหลักสูตรการศึกษาของกองทัพและประการสุดท้ายเมื่อมีเรื่องของการบริหารจัดการการศึกษาแล้วมีเรื่องของหลักสูตรแล้วก็คงจะต้องมีการพัฒนาครูผู้สอนและผู้เชี่ยวชาญให้สอดคล้องกันไปด้วยค่ะสิ่งแรกที่จะกล่าวถึงก็คือในเรื่องของการพัฒนาระบบและโครงสร้างการบริหารจัดการการศึกษาของกองทัพก่อนเลยนะคะซึ่งในส่วนนี้เนี่ยคณะกรรมาธิการการทหารเนี่ยได้มีข้อเสนอแนะแยกออกเป็น2ส่วนด้วยกันเป็นข้อเสนอแนะโครงสร้างเชิงนโยบายด้านการศึกษาส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นข้อเสนอแนะในการขับเคลื่อนนโยบายด้านการศึกษาอีกส่วนหนึ่งค่ะสำหรับข้อเสนอแนะในเรื่องของโครงสร้างเชิงนโยบายด้านการศึกษาเนี่ยค่ะคือกรรมาธิการการทหารเนี่ยเชื่อว่าเรามั่นใจว่าการจัดให้มีสภาการศึกษากระทรวงกลาโหมซึ่งทำหน้าที่ร่วมกันกำหนดนโยบายด้านการศึกษาในภาพรวมของกองทัพรวมถึงกลาโหมด้วยเนี่ยนะคะให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันโดยมีสำนักงานสภาการศึกษากระทรวงกลาโหมทำหน้าที่เป็นฝ่ายอำนวยการร่วมให้กับสภาการศึกษากระทรวงกลาโหมรวมถึงการให้มีสภาการศึกษากองบัญชาการกองทัพไทย และสภาการศึกษาของแต่ละเหล่าทัพก็คือทัพบกทัพเรือทัพอากาศเนี่ยนะคะทำหน้าที่รับนโยบายและตอบสนองภารกิจด้านการศึกษาจากสภาการศึกษากระทรวงกลาโหมก็จะทำให้การบริหารจัดการการศึกษาของกองทัพเป็นไปในทิศทางเป็นไปในแนวทางและกรอบการดำเนินการร่วมกันแล้วก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันได้ค่ะส่วนข้อเสนอแนะอีกประการหนึ่งในเรื่องของการพัฒนาระบบและโครงสร้างการบริหารจัดการการศึกษาของกองทัพก็คือข้อเสนอแนะในส่วนของการขับเคลื่อนนโยบายด้านการศึกษาเมื่อมีโครงสร้างเชิงนโยบายด้านการศึกษาแล้วมีการกำหนดนโยบายแล้วในการขับเคลื่อนนโยบายด้านการศึกษาก็ควรที่จะต้องมีคณะกรรมการขับเคลื่อนนโยบายจำนวน5คณะค่ะคณะแรกก็คือเป็นคณะกรรมการบูรณาการหลักสูตรระดับยุทธศาสตร์ดังที่เรากล่าวไปแล้วนะคะว่าหลักสูตรมี4ระดับด้วยกันคณะที่2ก็คือคณะกรรมการเพื่อบูรณาการหลักสูตรระดับยุทธการส่วนคณะที่3จะเป็นการบูรณาการหลักสูตรระดับปริญญาโทและปริญญาเอกซึ่งเดี๋ยวเราจะกล่าวถึงในตอนท้ายว่าจะไปเชื่อมโยงกับการพัฒนาหลักสูตรอย่างไรนะคะส่วนคณะกรรมการคณะที่4ก็คือบูรณาการครูผู้สอนและทรัพยากรด้านการศึกษาร่วมกันและคณะสุดท้ายก็คือคณะกรรมการเพื่อบูรณาการและจัดทำฐานข้อมูลการศึกษาร่วมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นการขับเคลื่อนนโยบายด้านการศึกษาหรือว่าการกำหนดนโยบายใดๆก็แล้วแต่จะต้องมีแผนงานการขับเคลื่อนนโยบายการศึกษาที่ชัดเจนทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อให้เกิดการบูรณาการในทุกระดับของทุกเหล่าทัพเราจะมุ่งเน้นในเรื่องของการบูรณาการของทุกเหล่าทัพเป็นสำคัญค่ะ สำหรับในประการที่2ของข้อเสนอเนี่ยนะคะก็เป็นเรื่องของการพัฒนาหลักสูตรการศึกษาของกองทัพอย่างที่เรียนให้ทราบแล้วนะคะว่าโครงสร้างหลักสูตรเรามีอยู่4ระดับด้วยกันแต่เรามาดูที่เนื้อหาเนี่ยเนื้อหาของหลักสูตรควรเป็นอย่างไรควรมีการบูรณาการหลักสูตรการศึกษาอย่างไรและควรยกระดับสถาบันการศึกษาของกองทัพเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะว่ากันไปตามลำดับเลยนะคะในการพัฒนาเนื้อหาหลักสูตรเนี่ยก็เริ่มจากหลักสูตรแรกเข้าอันนี้เนื่องจากเป็นหลักสูตรเริ่มต้นก็จะมุ่งเน้นในเรื่องของอุดมการณ์ทางทหารเป็นการปลูกฝังให้การเป็นทหารอาชีพรวมถึงส่งเสริมงานด้านวิจัยเป็นจุดเริ่มต้นของการทำงานด้านวิจัยร่วมกันตั้งแต่ระดับเตรียมกำลังพลเลยค่ะถัดมาในส่วนของหลักสูตรระดับยุทธวิธีก็จะไปมุ่งเน้นในเรื่องของการปฏิบัติการทางทหารการปฏิบัติการอื่นๆที่ไม่ใช่สงครามเนื่องจากว่าในปัจจุบันเนี่ยค่ะบทบาทและภารกิจของทหารไม่ใช่มีเพื่อการสงครามเท่านั้นแต่รัฐธรรมนูญยังกำหนดให้ใช้เพื่อการพัฒนาประเทศด้วยเพราะฉะนั้นจะต้องมีการมุ่งเน้นในด้านการปฏิบัติการอื่นๆที่ไม่ใช่สงครามร่วมด้วยนอกจากนี้แล้วเนี่ยก็ยังจะเพิ่มความเข้มข้นในเนื้อหาขององค์ความรู้ที่เกี่ยวกับวิชาประวัติศาสตร์ไทยความรู้ทางกฎหมาย ศาสตร์พระราชา หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผู้นำพอเพียง รวมถึงการใช้ทักษะทางเทคโนโลยีและภาษาด้วยค่ะถัดมาหลักสูตรระดับยุทธการก็จะเน้นความสามารถในการคิดวิเคราะห์ การวางแผน ส่งเสริมในด้านการฝึกร่วมเหล่านี้เป็นต้นนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็มีข้อสังเกตว่าหลักสูตรระดับยุทธวิธีกับระดับยุทธการเนี่ยจะต้องมีการกำหนดกรอบและโครงสร้างของหลักสูตรให้มีความสอดคล้อง แล้วก็จะต้องเชื่อมโยงกันด้วยค่ะสำหรับหลักสูตรสูงสุดก็คือหลักสูตรระดับยุทธศาสตร์ อันนี้ก็จะเน้นในเรื่องของการศึกษาให้สอดคล้องกับสถานการณ์ความมั่นคงที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว เน้นความมั่นคงทางทหาร ที่สำคัญคือบูรณาการความมั่นคงในทุกมิติแบบองค์รวม อย่างไรก็ตามนะคะ สิ่งที่คณะกรรมาธิการการทหารและความมั่นคงของรัฐวุฒิสภาเน้นย้ำและให้ความสำคัญเป็นอย่างมากก็คือเนื้อหาวิชาความรู้ในระดับหนึ่งจะต้องเป็นพื้นฐานของการศึกษาในระดับที่สูงขึ้นไป และทุกหลักสูตรจะต้องให้ความสำคัญกับการศึกษาที่มุ่งเน้นในเรื่องการสร้างความมั่นคงของสถาบันหลักของชาติ การสร้างความรักความสามัคคีปรองดองของคนในชาติ และการสร้างผู้นำพอเพียงค่ะเราพูดถึงเนื้อหาหลักสูตรแล้วในประการถัดมาก็จะเป็นเรื่องของการบูรณาการหลักสูตรการศึกษา การบูรณาการหลักสูตรการศึกษาเนื่องจากในปัจจุบันต่างคนต่างจัดหลักสูตรของตนเองนะคะ เมื่อบูรณาการก็ควรที่จะต้องมีการจัดทำหลักสูตรแกนกลาง มีการกำหนดกรอบและโครงสร้างของหลักสูตรที่สอดคล้องและเชื่อมโยงกัน มีการออกแบบการจัดการเรียนการสอนที่เหมาะสมร่วมกัน รวมถึงการใช้ทรัพยากรร่วมกันด้วย หมายถึงครูผู้สอนหรือผู้เชี่ยวชาญนะคะรวมถึงการสร้างเครือข่ายความร่วมมือการฝึกร่วม และก็การทำงานวิจัยร่วมกันด้วยค่ะ ประการสุดท้ายก็คือเป็นประการสำคัญคือการยกระดับสถาบันการศึกษาของกองทัพ คือเราเชื่อมั่นว่าในระยะสั้นถ้ามีการเริ่มจากการจัดตั้งศูนย์แห่งความเป็นเลิศ โดยมีภารกิจหลักในเรื่องของการสร้างและการพัฒนาองค์ความรู้หลักการปฏิบัติแนวความคิดด้านความมั่นคงทางทหารเพื่อการป้องกันประเทศโดยการปรับบทบาทของหน่วยงานที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้ ให้ทำหน้าที่เป็นองค์ประกอบของศูนย์แห่งความเป็นเลิศ ก็จะสามารถทำให้การดำเนินการในส่วนนี้จัดทำได้อย่างรวดเร็วค่ะ อย่างเช่น ให้วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรซึ่งมีอยู่แล้วในปัจจุบันนี้นะคะทำหน้าที่เป็นศูนย์ด้านความมั่นคงแบบองค์รวม ให้วิทยาลัยเสนาธิการทหารทำหน้าที่เป็นศูนย์ด้านการปฏิบัติการร่วม ศูนย์ศึกษายุทธศาสตร์ทำหน้าที่เป็นศูนย์ด้านยุทธศาสตร์สถาบันจิตวิทยาด้านความมั่นคงทำหน้าที่เป็นศูนย์ด้านการปฏิบัติการข่าวสารและการสื่อสารทางยุทธศาสตร์ และที่สำคัญก็คือให้สถาบันวิชาการป้องกันประเทศซึ่งเป็นหน่วยงานสูงสุดเนี่ยนะคะทำหน้าที่เป็นศูนย์ประสานงานและบูรณาการการดำเนินงานของศูนย์แห่งความเป็นเลิศที่จัดตั้งขึ้นดังกล่าวค่ะสำหรับในระยะยาวก็ควรจะมีแนวทางในการพัฒนาสถาบันวิชาการป้องกันประเทศให้เป็นมหาวิทยาลัยป้องกันประเทศทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อให้เกิดการต่อยอดและก็เป็นการขยายผลการศึกษาของกองทัพด้วยให้สามารถเพิ่มพูนศักยภาพของกำลังคนของกองทัพแล้วก็ขยายผลไปสู่การสร้างผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงการป้องกันประเทศและการทหารได้อย่างแน่นอนค่ะและในประการสุดท้ายก็คือแนวทางของการพัฒนาครูผู้สอนและผู้เชี่ยวชาญนะคะ เมื่อมีการพัฒนาระบบและโครงสร้างการบริหารจัดการการศึกษาของกองทัพแล้ว มีการพัฒนาหลักสูตรไม่ว่าจะเนื้อหาไม่ว่าจะการบูรณาการไม่ว่าจะการยกระดับสถาบันการศึกษาของกองทัพแล้ว ก็จำเป็นที่ต้องมีการพัฒนาครูผู้สอนและผู้เชี่ยวชาญของกองทัพให้สอดคล้องกันไปด้วยค่ะสำหรับในส่วนของครูผู้สอนก็ควรจะมีการพัฒนาครูผู้สอนทั้งในด้านวิทยาฐานะ และก็ครูผู้สอนให้มีตำแหน่งทางวิชาการและรวมถึงจะต้องมีการบูรณาการครูผู้สอนจากทุกเหล่าทัพด้วยค่ะ ในส่วนของผู้เชี่ยวชาญของกองทัพก็สามารถพัฒนาได้หลายแนวทางด้วยกันนะคะ อย่างเช่น ส่งให้ไปรับการศึกษาเพิ่มเติม หรือการจัดให้มีหลักสูตรเพื่อการพัฒนาเป็นการเฉพาะ โดยเชิญผู้แทนจากมิตรประเทศเข้าร่วมอบรมในหลักสูตรดังกล่าว ซึ่งต่างประเทศหรือนานาประเทศก็จะทำในลักษณะนี้เช่นกันนะคะ รวมถึงการจัดให้มีเวทีการประชุมเกี่ยวกับความมั่นคงของกองทัพในระดับภูมิภาค หรือระดับนานาชาติอย่างสม่ำเสมอด้วยค่ะ เพื่อให้เกิดการมีส่วนร่วมและเป็นการสร้างเครือข่ายเช่นกัน นอกจากนั้นแล้วเนี่ยจะต้องสนับสนุนให้ผู้เชี่ยวชาญผลิตผลงานทางวิชาการในหลากหลายสาขา แล้วก็ตีพิมพ์ผลงานดังกล่าว ทั้งในระดับประเทศระดับนานาชาติและระดับโลกค่ะ เพื่อสร้างการยอมรับและสร้างการรับรู้ความเข้าใจให้เป็นที่ยอมรับในสังคมและระดับนานาชาติมากขึ้นค่ะ ท้ายที่สุดนี้อยากจะฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะว่าทราบกันอยู่แล้วว่าการศึกษาเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่ง เพราะการศึกษาจะเป็นเครื่องมือในการสร้างและพัฒนาบุคลากรให้มีคุณภาพ และมีศักยภาพที่ทำประโยชน์ให้กับสังคมและประเทศชาติ ซึ่งการศึกษาของกองทัพก็เช่นกันค่ะ ดังนั้นคณะกรรมาธิการการทหารและความมั่นคงของรัฐวุฒิสภา จึงหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกระทรวงกลาโหม สถาบันวิชาการป้องกันประเทศ รวมทั้งกรมยุทธศึกษาทหารของแต่ละเหล่าทัพ ซึ่งเป็นหน่วยงานด้านการศึกษาของกองทัพ จะได้มีการดำเนินการตามข้อเสนอแนะต่างๆอย่างจริงจัง เพื่อให้เกิดผลเป็นรูปธรรม อันจะเป็นการเสริมสร้างศักยภาพของกองทัพ และเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาองค์ความรู้ด้านความมั่นคงของประเทศอย่างแน่นอนค่ะ